วันนี้เราจะมา ดูวิธีการ ต่อเบเกอร์3เฟสนะครับ3เฟสใช้เป็น1เฟส2สาย วิธีการต่อยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า ไฟการไฟฟ้านะครับระบบ3เฟสเป็นยังไงนะครับ3เฟสจะมีอยู่4สายนะครับ ตามเสาไฟการไฟฟ้านะครับ จะมีสายไฟอยู่4สาย สายสีส้มนะครับสายสีส้ม แทนนิวตันนะครับ คือสัญลักษณ์คือ N แล้วก็3สายนี้ เป็น L นะครับคือลายนะครับ คือลาย อันนี้ก็คือ1 2 3นะครับยกตัวอย่างให้ดูว่า1 2 3เฟส1เฟส2เฟส3นะครับยกตัวอย่างจะได้เข้าใจง่ายนะครับ โอเคเรารู้แล้วว่าสายไฟอยู่การไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็เอา1 2 3มาเข้าเบเกอร์นะครับ มาเข้าเบเกอร์คือเป็นด้านลายนะครับ คือเป็นด้านลาย แล้วก็มันจะเหลือเส้นบนเส้นหนึ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เส้นสีนี้ คือ นิวตันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นลาย 1 ลาย 2 ลาย 3นะครับ ต่อมา ต่อกาวนะครับแท่งกาว เข้าร่วมนะครับ แท่งกาวไปเข้าร่วม กับ terminal นะครับจะมี terminal อยู่ในตู้นะครับ จากนั้น เราจะมาเริ่มวิธีแรกคือ1เฟสนะครับ1เฟส2สายนะครับ1เฟส2สายต่อใช้งานยังไงนะครับออกจากตู้3เฟสนะครับ1เฟส2สายออกจากตู้3เฟสใช้งานยังไงนะครับ1เราจะเอาจากเฟสไหนก็ได้ มาเลยผมเอาจากเฟสแรกนะครับจาก main เฟสแรกออกมาเลย นะครับ มาผ่านลูก circuit นะครับลูก circuit เป็นลูกย่อยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าใช้เฟสเดียวนะครับ จากนั้นก็มาเข้าอุปกรณ์การไฟฟ้าเช่นปลั๊กหรือสวิตช์ไฟ นะครับ เราจะได้แล้วลาย ได้ลายมาแล้ว1เส้นแล้ว neutral ออกมาจากไหน นะครับ neutral ออกมาจากไหนเรามาดูกันเลยว่า neutral ออกมาจากไหนนะครับ neutral ก็ดึงออกมาจาก terminal ที่อยู่ในตู้นะครับ แล้วก็เอามาเข้าปลั๊กไฟ นะครับจะเป็นสาย neutral นะครับเรียกว่า1เฟส2สายนะครับคือเป็นไฟ ออกมาเป็นไฟ220นะครับก็เรียกว่าไฟ220โวลต์ นะครับ ไฟ220โวลต์ เป็นไฟบ้านธรรมดานะครับ1เฟส2สาย ตัวนี้ เรามาทวนอีกทีหนึ่ง ทีนี้หรือว่าเราจะดึงจากตรงกลางก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งขอโทษครับเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง ดึงจาก ลายที่2ก็ได้นะครับ ก็เป็นลายเหมือนเดิมไม่จำเป็นว่าจะเอาลาย1ลาย2ลาย3นะครับ มาเข้าลูก circuit นะครับก็เป็นลาย ส่วน neutral ก็เหมือนเดิม เอาออกจาก terminal นะครับ ผมจะอธิบายช้าๆ ให้เข้าใจง่ายนะครับ ต่อการปฏิบัติ นะครับ ไฟ ออกจากปลั๊กนี้ นะครับ จะได้ไฟ220โวลต์ นะครับ ออกจาก2ปลั๊กนี้ หรือเหมือนเราจะต่อหลอดไฟต่ออะไรได้เหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ อ้าว ทีนี้ นะครับทีนี้เป็นระบบ ไฟ3เฟสครับ ไฟ3เฟสนะครับ ต่อไปเป็นระบบไฟ3เฟส คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์3เฟสครับ มอเตอร์3เฟส3เฟสจะมีแค่3สายนะครับ3เฟสจะมีแค่3สายนะครับ จะไม่มี นิวตันนะครับ ไฟ3เฟสจะไม่มีนิวตัน จำไว้เลยนะครับไฟ3เฟสจะไม่มีนิวตัน คือต่อไฟทั้ง3เส้นเข้าใช้งานเบรกเกอร์ขึ้น ลูก circuit ขึ้น จะใช้งานได้เลยนะครับ จำไว้นะครับห้ามเอา neutral เข้าไปนะครับถ้าเอา neutral เข้าไปเมื่อไหร่ก็ ไม่ครับ บรรลัยเกิดแน่นอน จำไว้ให้ดีนะครับ โอเค ไม่ว่าจะเป็น แอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะไม่มี neutral แต่จะต้องดึง neutral เข้าไปช่วยพวก พัดลมพวกอะไรอีกเดี๋ยวผมจะ เขียนวงจรให้ดูอีกในระบบแอร์อีกทีหนึ่งตัวนี้เอาระบบ ไฟ3เฟสและ1เฟส2สายไปก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ดึงออกมาจาก เส้นที่1เฟสที่1มาเข้าลูกสกิด ตัวที่1เข้าสกิดรูที่2เฟสที่3นะครับตัวนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์3เฟสนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์3เฟสมันจะต่อกันนะครับเอาขึ้นคือเราจะขึ้นทั้งหมดทั้ง3เฟสนะครับ เบรกเกอร์3เฟส ผมจะอธิบายช้าๆให้เข้าใจง่ายนะครับ แล้วทีนี้ตัวที่ปั๊มนะครับมันจะมี น็อตให้ขันอยู่แค่3สายนะครับ3สายนี้สามารถสลับกันได้ นะครับ3สายนี้สามารถสลับกันได้ สมมุติว่าเราจะเอามาตัวนี้มาเข้าตรงนี้ หรือว่าตัวที่2มาเข้าตัวแรก ตัวที่3มาเข้าอันนี้สามารถสลับกันได้นะครับ เราเข้าให้ถูกไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ เข้าไปเลยนะครับ เขาจะเรียกว่า5เฟสต่อเฟสนะครับเฟส ต่อเฟส เฟส1นะครับ เฟส2นะครับ เอามิเตอร์วัด2ขั้วนี้นะครับ ไฟจะออกมา380 โวลต์นะครับ เขาเรียกว่าวัดเฟสเฟสนะครับเฟสเฟสจะได้380โวลต์ นะครับ จะเอา1กับ3ก็ได้นะครับ1กับ3มิเตอร์มาวัดนะครับ มิเตอร์มาวัดนะครับไฟจะออกมา380โวลต์นะครับจำไว้นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้กับอุปกรณ์220โวลต์ พังทันทีครับระเบิดเลยนะครับ แล้วก็อันตรายด้วยถ้าช็อตคนก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ไฟ3เฟส เพราะไม่มี neutral นะครับ เอามาเริ่มอีกทีหนึ่ง เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เอา เราสามารถสลับกันได้นะครับผมบอกแล้วว่าสามารถสลับกันได้ แต่ห้ามเอาที่ตัวเดียวกันมาเข้าอย่างนี้นะครับไม่ทำงานนะครับ ต้องเอามาให้ครบทั้ง3เฟสนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอามาจากตัวที่2ตัวที่3เอาไม่เอามานะครับ อย่างนี้นะครับยกตัวอย่างถ้าทำอย่างนี้คือไม่ได้นะครับ แล้วก็เอาตัว3มาตัว2ไม่เอามานี่ไฟไม่ครบครับ มอเตอร์ไม่ทำงานครับอุปกรณ์ไม่ทำงานเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้เอามานะครับ เราต้องดึงมาให้ครบทั้ง3เฟสนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่เราสามารถสลับกันได้คือผมบอกแล้ว สามารถเอาไขว้กันอะไรอย่างนี้ได้แต่ให้มาครบ3เฟส นะครับเขียนให้มันตรงจะได้เข้าใจง่าย อย่างนี้นะครับ วัดเฟส1เฟส2ได้เท่าไหร่นะครับ380โวลต์นะครับ เฟส3เฟส1ก็ออกมาเท่ากันครับ380ถึง400โวลต์ก็ว่ากันไปตาม แรงดันไฟฟ้าในพื้นที่นั้นๆนะครับ โอเค เราจะเขียนแล้วทีนี้วิธีการต่อร่วมกันต่อยังไงนะครับ เอามาเริ่มทีละอันเอา ปึ๊บ เอามาเข้าลูกสกิด3เฟสนะครับ เข้าลูกสกิด3เฟส เข้าได ปั๊มน้ำอะไร3เฟสนะครับ แล้วทีนี้เราจะต่อมาเข้าไฟ1เฟส2สายได้ยังไง ก็เราเอาตัวไหนก็ได้ครับผมเอาเส้นแรกนะครับเข้าร่วมกันเลยนะครับอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้นะครับ ลายนะครับ ลายมีจะลายอยู่แล้วตัว3เฟสอ้าวแล้วทีนี้ นิวตันเราก็เอามาเข้าอย่างนี้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาง่ายๆครับ เห็นครับ จะได้220โวลต์นะครับ220โวลต์ เขียนมาเขียนชัดๆจะได้ นะครับ220โวลต์นะครับลายมือผมจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ จะได้380วัดเฟสนะครับ วัดเฟสได้380นะครับ โอเคครับถ้ายังไงก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ ถ้าสงสัยนะครับผมยินดี ที่จะตอบนะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีการต่อระบบไฟต่างๆมาให้ดูทั้งแอร์ทั้งอะไรด้วย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ด้วยครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี